เจ้าลาบเหนียวกุ้งกันแล้วแล้วเนาะ มาพอน่ากินก็เจ้า ลาบเหนียวกุ้งแบบสูตรอีสานนะเจ้าเนาะ พอดีแฟนเป็นอยากกินเนาะเขาก็เลยเนี่ยเนาะเขามีวิธีทำนะเจ้า เนี่ยกุ้งเจ้าเป็นกุ้งอย่างก็ได้กุ้งแม่น้ำกุ้งขาวกุ้งอย่างก็ได้เจ้า เขาล้างด้วยเกลือเนาะเอาหัวเอาอย่างออกเจ้าอันนี้ก็มีพริกเครื่องปรุงก็มีพริกป่น มีข้าวคั่วคั่วใหม่ๆหอมๆเลยเจ้าพริกป่นก็คั่วใหม่ๆแล้วก็ผงนัวเนาะ ผักก็มี ผักแพรวผักไฟเนี่ยเจ้าแล้วก็ต้นหอมผักชีมะกอกเขามีมะกอกด้วยนะเจ้าน้ำปลาห้า แล้วก็มีอันเขาต้มหัวกุ้งใส่ปลาห้าไว้เนาะ ไม่ได้ใส่หลายเจ้ากุ้งเนี่ยเป็นน้ำสต๊อกเนาะเจ้าเนาะ ขั้นตอนแรกเขากะ เอากุ้งที่เขาล้างไว้เรียบร้อยเนี่ยเขาล้างด้วยเกลือเขาก็เอาตั้งหลังออกตัวเนาะพาตั้งหลังออก เขาก็มาลาบ เขามาลาบบ่ได้ลาบให้ละเอียดล่ำเด้อเจ้าเด้อลาบพอแบบมุนๆน้อยๆเนี่ยเจ้า เขาลาบแบบคือมันเดี๋ยวเขาก็ต้องไปตำเจ้าเพราะตำให้มันเหนียว ใส่โคกตำเนาะเพียงเขาลาบให้มันแบบเข้าแบบชิ้นเล็กๆน้อยหนึ่งชิ้นน้อยๆเนี่ยเจ้า ลาบกุ้งก็เหมือนลาบป่าตั้งเหนือเนาะ คล้ายๆกันเจ้าแต่ตั้งเหนือเปิดจะใส่มะแขวน เจ้าอันนี้เป็นลาบกุ้งลาบเหนียว กุ้งตัวใหญ่เจ้า ลองเนี่ยกันพอเนาะ กะล้ำอยู่เจ้าล้ำ เหมาะเหมือนกันเจ้ากะล้ำอยู่กับเนี่ยเป็นครั้งแรกเหมือนกันเจ้า นี่กะ ลองลาบลองเนี่ยพอเนาะ พอดีมีมะกอกก็เลยใส่มะกอกไปตัวเนาะมะกอกปลาเนาะกะล้ำเจ้า เฮาลาบได้ประมาณตัวเอียเจ้า บ่ต้องให้มันละเอียดเกินเจ้ามันกับ ถ้าละเอียดเกินแล้วเขาก็ต้องไปตำอยู่ดีเนาะเนี่ยประมาณเนี่ยเจ้า เขาก็ใส่โคกไปเลยเจ้า เดี๋ยวให้มาตำเป็นห้องลาบเหนียวเนาะตำให้มันเหนียว เสร็จแล้วเขาก็จะมาตำ เนี่ย เอามาตำเนี่ยเจ้าตำติโคกให้มันเหนียวอะเจ้า ถ้าเนี่ยเขาก็เหมือน ลาบป่า เหมือนลาบป่าตั้งเหนือเหมือนกันเจ้า เนี่ยพอใกล้ๆเลยเจ้าเนี่ยวิธีทำเนาะ ก็บ่ยากเนาะเครื่องปรุงก็บ่มีอย่างหลายเนาะเจ้าเนาะ ก็ขอโทษขออภัยที่สำหรับคนเปิ้นบ่กินดิบเนาะ แต่คนที่ของเปิ้นก็มักเนาะอยู่ที่คนมักเจ้า เขาก็ตำให้มันฟูเหมือนเนื้อมันฟูขึ้นนะเนาะ ตำไปเรื่อยๆเจ้า ตำบ่ได้หยุดเจ้า เนี่ยครกนี่ก็ทนทานเจ้า ตำไปเรื่อยๆเด้อ ตำให้มันจนฟูขึ้นมานะเนื้อมันฟูขึ้นมา ก็คือตำเหนียวเนาะ เนี่ยลักษณะก็จะเหนียวจะเอี้ยเจ้า พอมันเหนียวนะเท่ากับ เรามีน้ำต้มหัวกุ้งไว้เนาะ น้ำต้มหัวกุ้งไว้ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำต้มเนี่ย น้ำต้มหัวกุ้งเนี่ยมาใส่ก่อยๆใส่เด้อ บ่ได้ไปใส่ทีเดียวนะเจ้า เราก็ก่อยใส่แล้วเราก็ ก่อยๆกลนเนี่ยเจ้าน้ำกุ้งต้มหัวกุ้งนี่เราเอาปลาห้าเข้าไปใส่ตัวเนาะบ่ได้ใส่หลายเจ้าเนี่ยเราก็บ่ต้องเราบ่ได้ตำลงไปมันจะสะเด็นใส่ตาเด้อเราก็ก่อยกลนๆๆๆเอาสากนี่ก่อยกลนไป ให้มันแบบเหมือนก้นของก้นอย่างกินเนี่ยเจ้าเหมือนก้นละป่าแล้วเนาะ ในก้นแล้วก็พอมันไอ้นี่สักหน่อยเราบ่ได้ไปใส่ให้มันจน เละเนอะให้มันแบบพอดีอ่ะ คือมันเหนียวๆหน่อยอ่ะ น้ำต้มหัวกุ้งนี่ก็เป็นน้ำต้มสุกนะเจ้า ความมันมันก็อยู่ที่หัวกุ้งเนาะเราก็ใส่ไปเนี่ยลักษณะก็จะเป็นจะเอี้ยเจ้า นี่ก็เนี่ยครั้งแรก ก็พอก็เนี่ยก็ว่าจะล้ำเนาะ สูตรตั้งเหนือตั้งอีสานเจ้าบ่ใช่สูตรตั้งเหนือเจ้าตั้งเหนือบ่ค่อยได้ยะเจ้า ตั้งเหนือเพิ่นจะเป็นลาบปลาเนี่ยเราก็ใส่ไปเราก็โคเลงโคเลงโคเลง เนี่ยเจ้าโกนโกนโกนไปให้บ่กินดิบกินหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อเจ้าเนาะเราก็ไปคั่วก็ได้เนาะ คั่วให้มันสุกค่ะจะล้ำอยู่เจ้าถ้าคั่วมันสุกเนาะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงด้วยข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วที่เราคั่วไว้อะคั่วไปเมื่อกี้เนี่ย คั่วหอมๆเจ้าเราใส่มะกอกก่อนเนาะ มะกอกให้ก่อน มันทานบ่นั้นมันจะสะเด็นใส่ตาเนาะ เนี่ยมะกอกนี่หอมเจ้าหน้านี่มีมะกอกป่า ใส่ไปด้วยมันก็ล้ำ ใส่มะกอกไปก่อน ไผก็ลองเนี่ยพอเด้อให้มักก็ลองเนี่ยพอเด้อเจ้าเด้อ ใส่มะกอกไป เนี่ยเราโคเลงโคเลงไปให้มันเข้าเนื้อเข้านั่นแล้วก็เราใส่ข้าวคั่วเนาะ เนี่ยข้าวคั่วน่ะหอมเจ้าหอมเซาะหอมซ่อน คั่วใหม่นี่นะข้าวเหนียวเนาะคั่วเนาะ เนี่ยพริกเราก็คั่วใหม่ๆเลยเจ้าบ่ได้ใส่หลายเด้อเจ้าเด้อมันเผ็ด ไผมาเผ็ดก็ใส่หลายๆเจ้าเราก็ใส่ผงนัวเนาะไผบ่ใส่ก็บ่ต้องใส่เด้อผงนัวน่ะแต่ถ้าใส่มันก็ล้ำเนาะ ก็แซ่บ ทุกตี้ทุกภาคก็ใส่หมดอะนะเจ้าเนาะมันก็ตึงล้ำ นี่เราก็ก้อยนิ่งๆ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 ก็คือภาษาเหนือก็คือก้นๆๆๆนั่นนะเจ้าลิงๆๆไปนะเจ้า ให้ฟังกับม่วนไปตวยเนาะ นี่ค่ะ ก็เหยาะน้ำปลาฮ้าสักหน่อยเจ้า พอดีเฮาต้มกุ้งนี่มันก็บ่ได้ รสชาติก็บ่ได้ถึงนั่นเนาะ เฮาก็ใส่ปลาฮ้าตี้เฮาต้มเป๋นขวดเนี่ย เป๋นหยังก็ได้เจ้า ใส่สักหน่อย หื้อมันมีรสชาติ เนี่ยกะ เฮาก็โกน โกน โกน เฮาก็ลองจิ้มผ่อเนาะ ก็ลองจิ้ม กิ๋นดิบได้เจ้า เนี่ย พอจิ้มได้ตี้ได้ตาง เฮาขาดอะหยัง ปรุงอะหยัง เฮาจิ้มแล้วมันบ่ได้รสได้นั่น เฮาก็เติมไปส่วนของเฮาไปได้เด้อ บ่ต้องกั๋วว่านั่นเนาะเจ้าเนาะ ระวังผ่าไปกะมีเสียงรถไฟเนาะ เจ้า บ้านอยู่ใก้รถไฟเจ้า ก็เลยจะต้องมีเสียงรถไฟหน้อยเด้อเจ้าเด้อ แล้วก็ขอใส่เกลือสักหน้อยเด้อเจ้าเนาะ บ่ค่อยใส่น้ำป๋าเจ้า คือตี้บ้าน คือหะเยียะพวกลาบพวกหยังนี่จะบ่ค่อยใส่น้ำป๋าเจ้า เพราะว่าเหมือนมันคาวเจ้า แต่จริงๆ แล้ว แล้วแต่ใผมักเนาะ แต่อันนี้จะบ่ใส่เจ้า แล้วก็จิ้มเอา รสชาติจับปักจับพริกจับเกลือ แล้วก็คืออันว่าแล้วเนาะ เออ ถ้าจะลำเจ้าเหมาะอันนี้นะ หัวแม่นิ้ว หัวแม่โป้งนี่แบบเลี่ยมหมาบๆ อะเนาะ เนี่ยก็ใส่ผักลงไปเหีย ก็มีต้นหอมผักจี ถ้ามีผักไอ้ ผักชีลาวเนี่ยก็เหมาะเนาะ ตี้บ้านตางเหนือเฮาผักหอมแป้นเนาะ บ่มีเนาะ ใส่ต้นหอมผักจี เฮาใส่ผักไฟตวยเนี่ยเจ้า ผักแผว เหมาะเด้อ ใส่ลาบนี่นะ ลาบเหนียวแต่อยู่ในครก มันก็แปลกดีเหมือนกั๋นนะเนาะ นี่ก็ถือว่าแล้วละเจ้า แล้วก็แล้ว แล้วเฮาก็พร้อมอะเนาะ พร้อมตักใส่ถ้วยใส่จาน พร้อมกิ๋น ใผแป๊กุ้งแป๊หยังก็บ่ต้องกิ๋นเด้อเจ้าเด้อ อันนี้เยียะหื้อสำหรับคนตี้แบบของมักของชอบเนาะเจ้าเนาะ เนี่ยเฮาก็ตักใส่ถ้วยใส่หยังเนาะ มีผักแก๊บผักแกม มีผักสารพัด เฮามีผักหยังเฮาก็มาแกมเนาะ มีอันสะเดานี่ก็เหมาะเนาะ สะเดากิ๋น เนี่ยเจ้าก็เป๋นอันว่าแล้วเนาะเจ้าเนาะ ลำเหมาะขนาดกี่ นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้วเจ้า ฮ้อนๆ ให้ผ่อลาบเหนียว ลาบกุ้งเหนียว ลาบเหนียวกุ้งอันเดียวกั๋นนะเจ้า นี่ค่ะ เจ้า เรียบร้อยแล้วนะเจ้าเนาะ เป๋นอันว่าแล้วแล้วเนาะ ใผอยากกะลองเยียะกิ๋นผ่อเด้อเจ้าเน่อ ใผบ่กิ๋นดิบกิ๋นหยังเฮาก็ไปคั่วเอาก็ได้เน่อ เรียบร้อยแล้วเจ้า ลองหัดเยียะหัดทำดูผ่อเด้อเจ้า